สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
ปรุงอาหาร
กำลังจะปรุงอาหารนะคะ
อย่าเพึ่งเฮ็ด อย่าเพึ่งเฮ็ดสิได้คือกัน เดี๋ยวอย่าเพึ่งเฮ็ดเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไว้กัน
เอาเลย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมื้อนี้
เออจะได้เอาหัวบังตัวของเนาะ
อ่ามื้อนี้นะคะอ่าอยู่กับ
นุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
แม่นค่ะมื้อนี้หมู่เราสองคนสิมา
อ่า แล้วไม่บอกชื่อช่องตัวเองนะทุกคน
เอาว่าไง อ่ะ JM เปียค่ะมื้อนี้หมู่เรามีสองกล่องนะคะพี่ๆทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ปรุงอาหาร
ปรุงอาหาร
อ่า
มาดูแม่ปรุงอาหารเด้อคุณแป๊บเดียว
อ่า มาเบิ่งเด้อค่ะ
ปรุงอาหาร
เมื่อแป๊บเดียว แม่เทไปแล้ว
ปรุงอาหารปูปู
ปูปู
ดองปู
น้องปูแล้วล่ะสุด
อันนี้ทำอะไรแม่แม่เฮ็ดหยังก่อนแม่
เอาก็ยังว่ามักใส่แป้ง
ทำ ทำกินเองนะคะ งดดราม่าแม่บอกดิ
ทำกินเอง ฮะ
เนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอกดราม่าแบบว่าอุ้ยทำไมไม่ใส่ถุงมือเลยอะไรประมาณเนี้ย
แล้วจะไม่ถุงมือ
เอา
เออ
ไม่ใส่ถุงมือทำไมใส่ถุงมือ
เอา เอานั่นแหละถ้า
พอมาล้างมือแล้วไง
แม่ก็บอกว่า
ล้างมือแล้วฮะ
ฉันกินเอง
ฉันเองไม่ได้ ขาย อืม
อืมอันนี้แม่ก็
มือไม่ได้ใบขี้หรอก
อีกแล้ว
แซ่บได้เลยเฮ็ดนี่เราแซ่บแซ่บนี่เฮ็ดซุมเฮ็ดกินซุมหยังกินหมดเราบ่ได้ปรุงอาหารเด้
อันนี้เห็ดทอด
สดๆเลยนะคะ ยังไม่ตาย
สดๆยังไม่ตาย
อันนี้เห็ด
แต่ตอน
แล้วปู มันตายแล้วมันไม่หนีบมือเด้อ
อืม
โอ้
อันนี้เห็ดทอดแมันว่านี่ขอเบิ่งไกลๆอ่าโอเค
แม่น เฮ็ดทอด
อ่า มีสองช่องค่ะ
อืม นุ่นลูกสาวชาวนาเจแอนตี้
อันนี้อ่ะอันนี้เขาอันนี้คือเห็ดอ๋อ
เอาดอกนี่แน่นี่คือจังใหญ่ดีแท้นี่
ออมปู
อ๋อปูนะคะ อันนี้ อัน
แม่บ่เห็นหงติ
อันนี้มันสิเป็นปูนบ่เฮาก็เอามาแกะมันแล้วก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ
หูน้อยโพด
ประมาณนี้นะคะเป็นทุกคน
เฮาบ่ได้ปิดรั้วบ้าน
บ่พากันปิดแหน่
แล้วแม่ ไปบ่ได้แล้วแม่
อืมพอ
ไปบ่ได้แล้วจับแล้วอีกจักแป๊บนึงแล้ว
อืม ไม่ต้องใส่ถุงมือเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาถุงมือ ก็ใส่อย่างนี้เลย
อ๋อไม่เป็นไรเรากินเองแม่
ไม่เป็นไรเรากินเองทำให้ลูกให้เต้ากิน
แม่ใส่ประมาณสามเทื่อละ
ใส่ให้มันนั่นสิบ่หั่น
กำลังสิถามว่าเสียสุกหรือติยก
ใส่บ่หั่น
จังหวะ
บัดนี้ก็ทอดแม่นบ่แม่หรือปรุงเพิ่ม
แม่นไปทอด
ปรุงบ่นี่แม่
ฮะไม่ได้ปรุงเอาเอาเกี่ยวประสาท
ปรุงบ่เอามาเบิ่งดูแม่ใส่อีหยังโอ้ ย
โอ้ย
เอาเอาเอามันหลายแล้ว
ใส่แป้งอีหยังนี่แม่
รสดี
แป อ่าใส่รสดีเป็นบ่เอามาเบิ่งดูเพื่อ
รสดี
ไม่ได้แค่รสดีแป้งผสมแป้ง
พี่
เอ่อ ถ้าเกิด โอ้ สปอนเซอร์มาไม่ถึงเราหรอกอันเนี้ย
อ่า เออ
ชุบเป้งทอดปรุงสำเร็จนะคะรสดีนะครับรสดี
นั่นค่ะ อันนี้จะเป็นอันแป้งๆใส่อันนี้ลงไป
นี่นะคะทุกคนใครสนใจครีมนะคะสามร้อยเก้าสิบบาททักแชทได้นะคะ
เราก็ไม่ต้องปรุงหยังเลย
ล่าสุด อ่า ให้ดูสีผิวแล้วหนึ่ง แม่ก็กำลังจะทอด
ส่วนอันนี้จะเป็นออฟออมปูออมปูเหรอฮะ
อ่อมปู
นั่นละหอยตั้งแต่งได้หรอล่ะดังข้างนอกก็ได้อยี่นี่ก็ได้
ถ้าไปดังไฟหัวอยู่
นี่
ไปบ่สิไปดังให้
ไปอยู่
ไปอยู่
เป็นนี่แล้วก็มามามาดูนี่นุ่น
ไป
ถ้าเอฟซีไปดังไฟมาด้วย
ให้ FC มาดูไอ้ที่ทอดไก่ก่อน
ทอดปู
โอ้ทอดปูก่อน
แม่แม่ก็ว่าวิธีถอดยังแม่บอกพีทีเอฟซีเบิร์
วิธีทอดใส่น้ำมันหมู
น้ำมันไก่ได้ไหมแม่
น้ำมันไก่น้ำมันอะไรใส่ได้หมดอืม
แม่มึงเล่นกับตัวเจเลย
ขอรอก่อน
อืมหนาเขาเด้อเมื่อกี้นะเห็นหน้าแบบ
มา
เออ
มา เดี๋ยวมันห่อนก่อนทุกคนสิทอดให้เบิ่ง
อันนี้ต้องต้องรอกระทะร้อนก่อนนะคะพี่พี่
อืม ปูใส่สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว ว้าว เอาเว้ยอย่าว่ายูทูบเบอร์แล้ว ตอนนี้แม่ใส่ไปแล้วนะครับ
ใส่ไปแล้ว
ร้อนและติแม่
ปูนา ปูนา ไม่ใช่ว่าปูนั่นปูนาเด้อ
ปูนา
ไม่ใช่ปูทะเล ปูพื้นบ้าน
ปูนาตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆปูบ้านนอก ปูอีสานมันมันไม่ตัวใหญ่ มันตัวเล็ก
ว้าว
FC เคยกินอยู่หรอกมั้งมีแต่คนอีสาน
บ่แน่แม่อาจสิมีคนกรุงแหน่กันจักหน่อย นี่แม่ก็ทอดปูแล้วนะคะทุกคน
ก็เบิ่งแต่ซิเบิ่งแล้วแซ่บๆมันหวานได้ที่มันมันก็สามร้อยเจ็ด
ว้าว
เมนูถอดปูหน้านะคะนี่
รอนะครับว่าจะเป็นยังไง
ให้มันร้อนก่อนค่อยๆนั่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพลิกมันมันหอนมันหอนแล้วหลายเลยนอน
เมื่อยมันเมื่อย
มันกินหลายอะไรเนาะ
มันปวดหัว โอ้ยแม่
มันปวดหัววันนี้มันปวดหัว
บ่แม่นเป็นโควิดหรอบ่
โอ้เขาลืมใส่แป้งเนาะโอ้ใส่ไข่เนาะ
อ้าว
เออเอากองมาเอาเอาไข่มาฟัง
เว้ยไปทัวร์อะไร
เอาก็เขาใส่ไข่ตัว
โอ้ย ใส่ใครอะคะ
เอออันนี้ลูกสองมาใส่ไข่ไม่ต้องใส่ก็ได้ดอกว่าทอดแมงคนนั้น
แมวได้เนาะแมวหัวอะไร
ลืมใส่ไข่
ยกมึงไปโหลดมึงรับกูคือไผ
เอาไข่มาใส่ลูกเอาไข่มาใส่นี่เร็วลูกเร็วนี่
ใส่บ่บ่ใส่แม่
ใส่อยู่
ใส่ไข่แล้วมันสิเป็นหยังคะแม่
มันก็มันก็ใส่แป้งหรือใส่ไข่ไข่ก็ใส่ก็ได้ดอกว่าอืมตีตีใส่เลย
เอาเอามาหน่อยไหม อ่าตอนนี้กำลังจิใส่ไข่นะคะไข่มาใส่เถอะ
ออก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 
อันนี้จะสาวฟางนะคะ สาวกอกวิ่งอีผัวโทรมาปะ
รับ
ฮัลโหล
มาฟังมา
บอ
ใส่ไข่เด้
ตอกแล้วแม่ตอกแล้วคนเลยบัดนี้
ตอกใส่หมูแดง นี่แม่ทอดปูอยู่
ได้ไร
ได้ประมาณสิบโลอะพอ
เต็มอยู่
เบิ้งดูเบิ้งแหน่เบิ้งแหน่สิบโล
ได้หลายโลได้บ้านพญสินสิมาเอาอยู่หน้าสังว่านี่แหล้วมือแรงสิพาไอ้นุ่นไปไต่อยู่ ไอ้นุ่น
ยูทูบเบอร์แม่มาแม่
พ่อสวัสดีจ้า
ไอ้ซุปเปอร์มา
กลับบ้านแม่พ่อกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
ป๊าด
นี่นากินได้อันนุ่น
ครั้งเดียวเบิดเลยแม่
นุ่น อืมใส่ไข่มันนากินได้นุ่นเห็นมันโอ้สุดยอดเลย
เออสุดยอดเลยใส่ไข่แล้วน่ากิน
น่ากินรับประทานจังเลย
โอเคพอเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เออน่ารับประทานจังเลยน่ากินรับประทานจังเลย
อืม
โอเค
เห็นบ่ใส่ไข่เห็นบ่
อ่า
มันดีกว่ามันดูดีกว่ากัน
แต่เมื่อวานนี่น่าฮักกว่า
อ่าอันนี้ใส่ไข่อันนี้
กินนู่นนู่นกินนู่นนู่นนู่นเป็นหยังกันเฮ็ด
บอ
ซีม
เอาแซ่บได้ล่ะ
เดี๋ยวขอซีม เออเออเฮียเฮียเฮีย
แซ่บได้ล่ะ
แม่ค้ามันกินได้บ่
เอา
แม่มา
ได้ทอดกรอบเอาเพื่อเอา
ซีมเอง อันนี้ทอดแล้วๆนะคะพี่พี
แมนอันนี้เสร็จเสร็จสำเร็จรูปแล้ว
อ่า
กรอบเอออืมอืมสุดยอด
เดี๋ยวเราจะชิมปูนะครับทุกคน
อืมแซ่บ
ป้างค่ะเดี๋ยวสิชิมปู
ได้ได้ได้มาสลับกัน เดี๋ยวเราจะชิมก่อน
อืม
มาสลับกัน นี่ค่ะแม่
เออชิมกันนะ
โอ้ยแม่นางกินไม่น้อยน้อยใจนี่แม่
อืม
เกิดมา
อืม
แม่ให้กินไม่กินนะอยู่บ้านกินเฉยเลย แม่หนูหนูชิมปูได้แต่หนูไม่ชิมอีแค่
กินได้ทุกหมองเลยติเนี่ย
เอานุ่นยกขึ้นนุ่นยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็กินความซะเออ
กินแต่อันนั้นไหม กินแต่อันนี้ไหม
กลัว กลัวบ่ฮู้
อืม
รสชาติมันกุ้งเลยอ่ะ ก็อร่อยอยู่แต่ว่าอย่าหลอกกินอีแค่ก็พอ
แซ่บ
อืมมันกุ้งอ่ะ
แซ่บปะ
แซ่บบ่
อร่อยอ่ะ
แซ่บแล้ว
นึกว่าแบบนี้ดีกว่าอันนี้ใครแม่
ไม่ใช่กับแซ่บ
เออแต่ว่าเป็นตาตำบกคุ้งเนาะ
นั่นได้แม่ดองไว้อยู่ได้ล่ะ
อืม อีอ้วนเอาอีกแล้วอีอ้วนเอาอีกแล้วเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวลุกลุกตี
ลูกว่าอย่างนี้ลูกเดียวอีก
แซ่บบอกเลยว่ามันแซ่บ
เออแซ่บเราก็แค่กินเลย
มึงมาเฮ้ย
นี่นะคะทุกคน
ใน
ค่า
แล้วก็
ความเป็น
เห็นนะ
มา
เด็ด
นี่
โอ้ยกดก่อน อันนี้นะคะพี่ๆทุกคนอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูสิลองซิม
พี่กับน้อง
ซิมเบิงแซ่บบ่ซิมเบิง
ซิมหลายคำแล้วล่ะสิหมดถ้วยละ
ซิมขอซิมเบิงก่อนนะคะ
อืม
ASMR แต่
หนาจะเป็นยังจะขึ้นไปหาหมอ
กินกลางมันไหม เป็นจังไดคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะแซ่บถ้าแซ่บก็นี่ก็คือสิเป็นหนูแล้วล่ะค่ะ
พอแล้วซะ
เหยียบ
พอแล้วค่ะ พอแล้วคงสิเป็นไปบ่ได้แล้วค่ะ
บูดบูด
อันนี้น้ำสุก
อันนี้มันสิกรอบมันใส่ไข่มันนุ่มมันนุ่มกว่ากัน
อันนี้มันนุ่มแม่แต่ว่าอันนี้มันกรอบ
แม่นมันนุ่ม อันนั้นมันกรอบ
เออหอน
เพราะเฮาแล้วเฮาบ่ได้เฮาบ่ใส่ผักใส่ไข่มันนุ่มมันไข่
เสร็จแล้วนะคะ
แซ่บบ่
ว้าว
คือว่าใส่โซดาค่ะ
ใส่โซดาอิหยังแม่นแนวใส่โซดา
โซดามันก็นุ่ม
มีใส่ไข่มันก็นุ่ม
กรอบเนาะ
มันนุ่ม
โซดามันบ่ถ้าเกิดใส่ดูว่าสินุ่ม นี่เสร็จแล้วชุดสุดท้ายต่อไปก็สิเฮ็ดอ่อมนะคะ
เสร็จแล้ว ออม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดังไฟง่วงก่อนเดี๋ยวค่อยสิมาออม
แม่จะไปแดงไปหุ่มมั่วก่อน
พักผ่อนก่อนเด้อเดี๋ยวไปดังไฟง่วงก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยสิมาออม ดังไฟก่อนง่วงก่อนเด้อไปจังค่อยสิมาออมนี่หอมน่ากินอยู่เด่นมันนิ่มเด้อนี่มันนิ่ม
อืมน่ากิน
มันนุ่ม
ใช่ค่ะ ทุกคนน่ากินมาก
เดี๋ยวไปดังไฟง่วงก่อน
ความ
ว้าว
โฆษณาจะเรายูทูบเบอร์ทั้ง
พักผ่อนโฆษณา
แม่บอกคักโฆษณานะคะ
หลาย
โฆษณา
แต่ของเราไม่พักโฆษณานะคะ
คือจะคือขาจีติ
ไง
อร่อยไหมคะ
อร่อยสุดยอดเลย
อร่อยมาก
มากมาก
อร่อยเหมือนกุ้ง
โฆษณาดังไฟ
เออมันอร่อยมาก
ถึงจะตัวน้อยแต่ก็อร่อยเหมือนกุ้งนะคะ
ไม่ มันแบบว่ามันจะกรอบกรอบ
พี่พี่ FC ทุกคนจะบอกเลยตั้งแต่มาถึงบ้านเปียน่ะ คือแบบมันกินน่ะตั้งแต่ไม่หยุดเลยอ่ะ
บอบอบอมันบอกเกินไป
มันไม่หยุดเลยอ่ะ
มันท่านใส่ว่าท่านในอันนั้นอยู่ท่านในหายใจนะ
หยุดตอนอาบน้ำคิดเบิ้งอ่ะสมน่ะ
กินว่าท่านในหายใจนะ
คิดเบิ้งเด้อ สมสมแบบเต็มนี่น่ะ
ใส่ลายใส่ลาย
กินผู้เดียว <laughs> ไม่ได้ใส่ร้ายมันเป็นจริง ก็นั่นจะบอกว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.